สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับเปอร์นะคะ ก็จะมาตอบคำถามนะคะ Q&A นะคะสำหรับน้องๆที่อยากจะไป Summer ที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ ที่ Akita Inaka School นั่นเองนะคะ คือที่จริงมีคนถามเข้ามาเยอะมากเลย และให้ความสนใจกับคอร์สนี้มากๆเลย แต่ว่าหลายๆท่านอาจจะยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะไปดีไหม วันนี้เลยจะมาตอบคำถามที่หลายๆคนนะคะ สงสัยแล้วก็ถามเข้ามานะคะ เพื่อให้ช่วยในการตัดสินใจมากยิ่งขึ้นค่ะ ก็อันดับแรกเลยนะคะว่าไปเมื่อไหร่นะคะ ด้วยความที่ว่าเป็นช่วง Summer ของน้องๆที่ปิดเทอมเนาะ เราก็เลยจัดตั้งแต่วันที่ 3 ถึง 14 กรกฎาคมนะคะ 2 อาทิตย์เต็มๆเลย 10 วันนะคะ ก็ใครที่ เรียนอยู่ในโรงเรียนอินเตอร์นะคะ หรือว่าอยู่ในช่วงที่ปิดเทอมตรงนั้นก็สามารถไปได้เลยนะคะ ไม่ต้องขาดเรียนเนาะ ทีนี้มีหลายคนนะคะถามมาเยอะมากๆว่าจะไปอย่างไรนะคะ แล้วก็ เราแนะนำเนอะให้นั่งไปลงที่ฮาเนดะก่อนนะคะ แล้วก็จากฮาเนดะเนี่ยเราจะนั่งเครื่องต่ออีกหนึ่งทีนะคะ ไปลงที่โอดาเตะโนชิโร่ Airport นะคะ ก็จะเป็นสถานีที่ใกล้กับโรงเรียน แล้วก็ทางโรงเรียนเนี่ยก็จะมี staff นะคะขับมารับนักเรียนถึงที่สนามบินเลยนะคะ ซึ่งที่แนะนำเป็นสนามบินที่เป็นโอดาเตะโนชิโร่ Airport เนี่ยครั้งที่แล้วเนี่ยเปอร์ไปด้วยตัวเองเนี่ยมันเดินทางสะดวกนะคะ แล้วก็ ไม่ได้ไกลมาก เพราะถ้าไปลงชินคันเซ็นหรือว่าเป็นสถานีอื่นๆอย่างเงี้ยค่ะ มันอาจจะใช้เวลาค่อนข้างเยอะ ก็แนะนำให้ลงที่ฮาเนดะเสร็จปุ๊บ แล้วก็ transfer ต่อไปที่โอดาเตะโนชิโร่ Airport เลย ก็จะมี staff มารับจากตรงนั้นนะคะ โอเคนะคะ อันนี้คือสำหรับการเดินทางนะคะ ทีนี้ที่พักเป็นแบบไหน ที่จริงแล้วเนี่ยเราก็จะแบ่งแยกนะคะ เป็นผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายแหละนะคะ แต่ว่าห้องพักเนี่ยจะเป็น share house ลักษณะประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นเสื่อทาทามิ คือจะได้ลิ้มรสเนาะ ความเป็นญี่ปุ่นแบบแท้ๆเลย ก็นอนแบบฟูตอง นอนแบบนี้นะคะ หลายๆคนอาจจะเคยมีประสบการณ์แบบนี้มาแล้วนะคะ ก็ในช่วงที่เป็น Summer เนี่ยมันไม่ได้อากาศเย็นมากขนาดนั้น เพราะฉะนั้นก็ได้รับบรรยากาศสบายๆเนาะ นอนแบบนี้ก็เย็นสบายดีนะคะ ก็อย่างหลายๆคนสงสัยว่าแบบแยกชายหญิงไหม แล้วมีคนดูแลหรือเปล่านะคะ ต้องบอกว่าแยกชายหญิงชัดเจนนะคะ แล้วก็ในแต่ละบ้านเนี่ยคือเขาเป็นบ้านของโรงเรียนเองเลย ก็จะมี staff ที่ดูแลอยู่แล้ว อาจจะเป็นทางเปอร์ แล้วก็ทีมของโรงเรียนนะคะ ก็จะประจำ ในแต่ละบ้านบ้านนะคะ ก็คือบ้านนี้ไม่ได้เป็นบ้านที่ อยู่ร่วมกันกับเขาเรียกว่าอะไรคนอื่นๆ ในจังหวัดนั้นนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็น share house ในที่นี้ก็คือแชร์อยู่กันเองกับกลุ่มของตัวเองประมาณนี้เนาะ ค่ะ ก็ลักษณะหรือบางคนอยากจะอยู่โรงแรมอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะ ก็จะเป็นโรงแรมที่อยู่ใกล้เคียงกัน ก็ลองทักถามเข้ามาได้นะคะ ทีนี้กิจกรรมมีอะไรบ้างนะคะ ต้องบอกก่อนว่ากิจกรรมที่เราทำเนี่ยเน้นๆเลย 10 วัน 10 กิจกรรมนะคะ ก็ตั้งแต่อันแรกเลยนะคะ ที่เป็น Taiko Drum นะคะ อันนี้เป็นสนุกมากๆเลยนะคะ ไปเรียนรู้การตีกลองแบบท้องถิ่นนะคะ โดยเฉพาะเป็น Japanese style นะ โอเคนะคะ ทีนี้อันนึงก็จะเป็นมาเกวะปะเบนโตบ็อกซ์นะคะ อันนี้ก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมที่จะได้ box กลับมาเป็นเบนโตเซตนะคะ ก็ทำเองแล้วก็เอากลับมาเนี่ยมันก็มีความ unique เนอะเพราะเราทำเองแล้วก็นำมาใช้เองแล้วก็แบบเผื่อเราจะไปทานอาหารตอน ไปปิกนิกอะไรแบบนี้ก็ถือเป็นประสบการณ์ที่ดีนำมาใช้ได้นะคะ แล้วก็อีกอันนึงเป็นนากาชิโซเมนนะคะ ก็จะเป็น จะหารับประทานได้แค่เฉพาะในช่วง summer เพราะว่าอากาศมันร้อนใช่ไหมคะ เขาก็จะมี traditional ก็คือว่าจะกิน เหมือน เป็น โซเมนเนาะสีขาวๆเนาะกับที่เป็นในส่วนของ ไผ่แบบนี้นะคะ เป็นกระบองไม้ไผ่แบบนี้เนาะกินแล้วแบบเย็นๆสบายๆนะคะ นี่ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีเหมือนกันนะคะ แล้วก็อีกอันนึงเป็น Kiritanpo Activity นะคะ ก็จะเป็นการทำเป็นที่จริงถ้าเรียกง่ายๆ คือก็จะเหมือนกับ ซุกิยากิแหละ เหมือนต้มเอาเนื้อนำผักอะไรเข้าไป แต่ความพิเศษก็คือก็จะเป็น ปั้นข้าวแล้วก็ทาด้วยมิโซะอะไรแบบนี้ค่ะ อร่อยมากๆเลย แล้วก็อย่างที่รู้กันดีนะคะ ในส่วนที่เป็นอากิตะ ในส่วนข้างบนเนี่ยอากาศจะหนาวเย็น แล้วก็อากาศจะดีมากๆ ผลไม้ก็จะแบบ สดใหม่ แล้วก็หวานอร่อยมากๆเลยนะคะ ก็จะมีกิจกรรมให้เก็บผลไม้กันมาทานได้ หรือจะเป็นไฮกิ้งนะคะ ก็จะมีภูเขา ที่ครั้งที่แล้วที่เปิดไปคือเทเฮโกะนะคะ ก็ไปปีนเขาสนุกสนานมากๆเลย อันนี้คือ 6 กิจกรรมแรกนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการเขียนตัวอักษรนะคะ ซึ่งอันเนี้ยที่จริงแล้วเนี่ย คนญี่ปุ่นเนี่ย น้อยคนมากนะคะ ที่จะสามารถเขียนได้เนาะ เพราะฉะนั้นเป็นอะไรที่เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆ แล้วก็หาไม่ได้จากที่ไหนเนาะ เราเรียนรู้จากคนญี่ปุ่นจริงๆ คนที่เขามีความถนัดในการเขียนจริงๆ เราก็จะได้มีประสบการณ์ในการเขียนตัวคันจิ ซึ่งหลายๆคนที่ชื่นชอบวัฒนธรรมญี่ปุ่น หรือภาษาญี่ปุ่นเนี่ย ก็จะถือว่าเป็นอะไรที่ ดีมากๆ แบบอิน จะยิ่งอินเข้าไปใหญ่เลยนะคะ ส่วนอีกอันนะคะ ก็จะเป็นคิวโดนะคะ หรือว่าที่เป็นธนูนั่นเอง ก็จะเรียนศิลปะการป้องกันตัวแบบหนึ่งของญี่ปุ่นนะคะ อันนี้สนุกมาก คือไม่ใช่ใครก็ได้มาสอนนะคะ ก็จะเป็นคนที่ผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้โดยเฉพาะเลยมาสอนเรานะคะ ต่อไปก็จะเป็นมังงะคลาส เอาใจน้องๆที่มีความชื่นชอบในด้านของอนิเมะหรือมังงะอะไรแบบนี้ เราก็จะมีคลาสแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายเลย อันนี้คือเปอร์เอนะคะ ที่อยู่ตรงกลางนี้เนาะ คือคาตานะนะคะ ก็เรียนกับคุณครูสองท่านนี้นะคะ ก็คือเป็นปรมาจารย์เลยนะคะ ที่มาสอนแบบมีประสบการณ์สูงมากๆในการสอนก็แบบสนุกสนานมากๆ คือเอาจริงๆ คนญี่ปุ่นบางคนยังไม่มีโอกาสได้เรียน หรือว่าได้ลองมาเล่น คาตานะเลยนะคะ เพราะจริงๆมันศิลปะชั้นสูงทั้งหมดเลย เราได้มีโอกาสได้เรียนค่ะ อยู่ใน 10 วัน 10 กิจกรรมนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าตัวอย่างตารางเรียนเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็จะเป็นช่วงเช้าเนี่ยแน่นอนว่าก็จะเป็นการเรียนนะคะ Japanese class นะคะ ก็เรียนไป แต่ว่าเรียนในที่นี้เนี่ยไม่ใช่ว่าจะต้องมีพื้นฐานมาก่อนเนาะ คุณครูเขาจะเน้นเป็น conversational นะคะ ก็คือให้พูดได้ อย่างเช่นว่าหลังจากเลิกเรียนเนี่ยก็อาจจะนำบทสนทนาเล็กๆน้อยๆไปพูดคุยกับคนที่เป็น locals นะคะ คนญี่ปุ่นที่เป็น locals เนาะ เพราะว่าในแต่ละกิจกรรมเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นคนญี่ปุ่นแท้ๆเลยนะคะ ที่เป็น locals อยู่ที่นั่นเลยเนี่ยมาสอน เพราะฉะนั้นเวลาในการเรียนใช้ภาษาญี่ปุ่น แต่บางคนอาจจะรู้สึกว่าเป็นกังวลว่าแบบไม่รู้เรื่องเลย เรามี ทางทีมของโรงเรียนนะคะ ช่วยแปลให้นะคะ เป็นภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นใครที่ไม่มีพื้นฐานเลย แต่ว่าอยากจะไปเรียนรู้วัฒนธรรมญี่ปุ่น ไม่ต้องกลัวค่ะ เรามีทีมแปลแล้วก็ช่วยประกบเขาเรียกนะประกบอยู่ตลอดเวลาเนาะ ทีนี้พอมาในช่วงบ่ายเนี่ยก็จะรับประทานอาหารเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะเริ่มและไปทำกิจกรรมในแต่ละวันนะคะ ซึ่งกิจกรรมเนี่ยก็ขึ้นอยู่ในแต่ละวัน เพราะว่ามันต้อง ขึ้นอยู่กับตัวสภาพอากาศหรือว่า คือญี่ปุ่นเองเนี่ยไม่ใช่ว่าแบบเราจะ fix ได้อย่างเช่นเราจะไปเก็บผลไม้อย่างนี้ก็ต้องดูว่ามีผลไม้เพียงพอไหมอะไรแบบนี้เนาะก็อันนี้ก็แล้วแต่ว่ากิจกรรมในวันนั้นจะเป็นอะไรนะคะ ส่วนในช่วงของวันเสาร์อาทิตย์ก็จะเป็นกิจกรรมที่จัดเอาไว้ก็ขึ้นอยู่กับว่าจะเป็นอะไร ซึ่งอันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะรอติดตามชมตอนต่อไปนะคะ ทีนี้พอมาถามในเรื่องของราคาก็จะอยู่ที่ 6,500 ดอลลาร์นะคะ โดยที่ในกลุ่มแรกที่เราจะพาไปเนี่ยมีสิทธิพิเศษมากๆเลยก็คือลด 20% ไปเลยนะคะสำหรับน้องๆที่จะไปในกลุ่มแรกนะคะ ก็ที่จริงอันนี้ first come first serve นะคะยิ่ง ถ้าเต็มแล้วเนี่ยตามจำนวนกลุ่มที่เราบอกเนี่ยก็อาจจะต้องรีบปิดเนาะ เพราะว่ามันใกล้และใกล้ที่จะถึงเดือนกรกฎาคมตอนนี้เดือนเมษาแล้วก็ใครที่สนใจก็คือแนะนำให้รีบสมัครมาด่วนเลยนะคะ ทีนี้มาดูว่าราคานี้รวมอะไรบ้าง ต้องบอกกันว่าราคานี้ไม่รวมตั๋วเครื่องบินนะคะ จะมีแค่ที่พักนะคะ แล้วก็ค่าเรียนนะคะ ที่เป็น tuition ทั้งหมด activity 10 วัน แล้วก็อาหาร 3 มื้อนะคะ ถ้ามีค่าใช้จ่ายอื่นๆอย่างเช่นอยากจะไปซื้อของที่ซูเปอร์ หรือว่าอยากจะไปซื้อของตามแบบเวลาอาจจะพาออกไป excursion ต่างๆ แบบนี้อาจจะต้องรบกวนให้เป็น pocket money ของตัวเองนะคะ ทีนี้คำถามที่ทุกคนฮอตฮิตมากๆเลยว่าไปกับใครคะ เพราะว่าถ้าแบบต้องเปลี่ยนสถานีเขาเรียกอะไรนะ เปลี่ยนสนามบินบ่อยขนาดนี้น้องไปอาจจะลำบากก็ไปกับพี่ๆนะคะจาก APSthai นะคะ เป็น Group Leader นะคะ พาไปแล้วก็ดูแลน้องๆตลอดทั้งทริปเลยนะคะ ทีนี้ติดต่อที่ไหนได้บ้างนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะที่ Facebook นะคะ Messenger นะคะ APSthai ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นเบอร์โทร 084-320-1789 นะคะ หรือว่าจะ LINE มาที่ @apsthai ก็ได้นะคะ หรือว่าสแกน QR code อันนี้ แล้วก็ลงทะเบียนความสนใจนะคะ ให้เราติดต่อกลับก็ได้นะคะ ติดต่อได้ที่ ทุกท่านเลยนะคะ หรือว่าครูเปอร์ก็ได้นะคะ ก็จะช่วยเหลือตรงนี้ แต่พอดีตอนนี้เปอร์อยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะ ก็อาจจะโทรกลับไปไม่ได้ แต่ว่าจะรีบติดต่อกลับให้ได้เร็วที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากไปนะคะ แล้วมีคำถามนอกเหนือจากนี้อีก ที่จริงอันนี้คือคำถามยอดฮิตมากๆแล้วสำหรับคนที่อยากจะไป รีบตัดสินใจนะคะ ตอนนี้อากาศที่ญี่ปุ่นกำลังดีเลย แต่มั่นใจว่าถึงช่วง Summer เนี่ยก็อาจจะร้อนนะคะ ก็ ให้ทุกคนนะคะ มาลองประสบการณ์นะคะสำหรับคนที่ชอบประเทศญี่ปุ่นนะคะ ลองมาเรียนรู้วัฒนธรรม เรียนรู้ภาษานะคะ ผ่านการทำกิจกรรมต่างๆนะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆเลย เพราะว่าเปอเองก็ได้มีประสบการณ์มาเองแล้วด้วยตัวเองนะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยค่ะ